สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เนี่ยก้าวไปกับเมี่ยวนะครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับครั้งนี้เนี่ยผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับเรามากันเที่ยวแบบด้วยตัวเองเลยนะฮะแล้วก็นานละที่ผมไม่ได้มาที่โตเกียวนะครับก็เป็นสิบกว่าปีแล้วแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมาแบบเดาๆมั่วๆเอานะฮะไม่ได้มีการเตรียมแผนอะไรมาก่อนล่วงหน้าสักเท่าไหร่นะครับทริปนี้เรามากันทั้งหมดสิบวันนะฮะแล้วก็เราจะเริ่มต้นที่โอซาโตเกียวก่อนแล้วก็ไปจบกันที่โอซาก้านะครับตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันที่สนามบินฮะ landing เรียบร้อยผ่าน immigration มาเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไปนั่งรถไฟเพื่อเข้าที่ตัวเมืองโตเกียวกันนะฮะแต่ว่าผมเนี่ยมีซื้อเป็น voucher มาจากแอป Klook แล้วนะฮะเดี๋ยวเห็นเขาบอกว่าเขาจะต้องเอา voucher เนี่ยไปแลก ticket ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปผจญภัยด้วยกันที่โตเกียวครับ เจอแล้วป้ายที่เขียนว่า train นะครับ บริเวณชั้นล่างนะครับอันนี้เพื่อนคนไหนที่ไม่ได้เตรียมซิมการ์ด Wi-Fi มานะเขาก็มีเคาน์เตอร์ซิมการ์ดบริเวณด้านล่างไว้คอยบริการด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนที่มาเที่ยวด้วยตัวเองนะครับแล้วก็จะเข้าเมืองโดยรถไฟนะครับของผมเนี่ยก็ซื้อตั๋วรถไฟผ่านแอป Klook ที่ประเทศไทยมานะครับตอนที่ซื้อมาเนี่ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นนะครับเป็นสกายไลน์เข้าเมืองแล้วก็รถไฟใต้ดิน เจ อาร์ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับผมซื้อเรียบร้อยก็จะมีโปรโมชั่นแล้วเขาก็จะให้ voucher แบบนี้มานะเป็น voucher แบบนี้ที่ผมได้มาพอได้ voucher มาเสร็จปุ๊บเนี่ยลงมาชั้นล่างก็มาติดต่อบริเวณด้านล่างตรงนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์อยู่นะครับเอา voucher เนี่ยไปแลกเป็น ticket นะครับตัว ticket ตัวนี้เนี่ยก็เป็นของ Skyline นะครับหลังจากรับ ticket นี้เราก็ไปขึ้นรถไฟได้เลยนะครับ จะนั่งรถไฟ Skyline ไปลงที่ทิปโปรินะครับ นี่ฮะเราจะไปนิปโปรินะครับนี่ รถไฟที่ญี่ปุ่นนี่ on time มากนะเราก็ได้ตั๋วมาเวลา สิบโมงยี่สิบสองนะเป๊ะฮะรถไฟก็มาจอดรับเลยนะก็ด้วยความโชคดีมากนะครับตอนแรกเราก็นึกว่าแบบเออได้ตั๋วมาแล้วก็อยากจะนั่งตรงไหนก็นั่งนะแต่ไม่ใช่นะในตั๋วเนี่ยเขามีระบุ cabin มานะครับแล้วก็มีระบุ seat มาเรียบร้อยเลยนะครับเราก็ไม่รู้นะก็ขึ้นตู้สามแล้วก็นั่งตรงไหนก็นั่งไปพอดีคนญี่ปุ่นมาบอกว่า you you อันนี้มันไม่ใช่ seat ของ you นะฮะเราก็มาดูที่ตัวอ๋อมันมีระบุ ตู้รถไฟแล้วก็ที่นั่งเรียบร้อยในตั๋วเลยนะดูกันดีๆนะครับเพื่อนครับอย่าเหมือนผมนะครับแต่ก็โชคดีฮะพอดีมาขึ้นตู้สามพอดีเลยไม่ต้องเดินไกลนะครับแล้วก็ใช้เวลาที่นั่งอยู่บนรถไฟสกายไลน์เนี่ยประมาณสามสิบหกนาทีนะก็จะเข้าไปในตัวเมืองโตเกียวที่นิปโปรินะครับ โอเคครับเราสับสนกันเล็กน้อยนะครับตัว voucher ที่ผมซื้อจากคุกมาเนี่ยฮะในนี้เนี่ยจะเขียนว่า Subway นะครับคือ Subway เนี่ยเราจะใช้กับ เจ อาร์ Line ไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมออกจาก Skyline มาเสร็จปุ๊บตอนแรกนึกว่าจะเอา voucher เนี่ยไปแลกตั๋วนะครับแต่ไม่ใช่ฮะเขาบอกว่านี่เป็น Subway นะครับเราจะต้องซื้อตั๋ว เจ อาร์ ต่างหากนะฮะแล้วตอนนี้ก็ซื้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะนั่งรถไฟ เจ อาร์ เสร็จปุ๊บเราก็จะไปแลก ตั๋ว Subway อีกที่หนึ่งนะครับคือเหมือนแบบในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่โตเกียวเนี่ยมันเขาจะมีรถไฟแบบเหมือนแบบ บี ที เอส กับ เอ็ม อาร์ ที อะไรประมาณนี้นะครับมันคนละสายกันนะฮะเดี๋ยวเราก็อาผิดพลาดตรงไหนนะต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับแต่ก็จะพยายามทำคลิปรีวิวให้ดีที่สุดนะฮะก็ตอนนี้ฮะเรียบร้อยฮะเราได้ตั๋ว เจ อาร์ แล้วเดี๋ยวเราไปนั่งรถไฟ เจ อาร์ กันครับ พวกเราก็ผจญภัยกันจนมาถึงที่พักนะครับก็ศึกษารายละเอียดมาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็ตอนแรกเนี่ยเราเข้าใจว่าผมซื้อตัวตั๋ว subway มาใช่ไหมจะสามารถเดินทางได้ทั่วในโตเกียวนะแต่ที่แท้ไม่ใช่เลยครับเขามีหลายยี่ห้อมากมีซุยกะนะครับมี subway มี เจ อาร์ นะครับ ทางที่ดีฮะเมื่อกี้ก็เลยตัดสินใจนะครับก็เลยซื้อแบบตั๋วทุกยี่ห้อไปเลยเอาแบบ one day pass ละกันง่ายๆเพราะว่าเสียเวลามากเวลาเราไปเดินทางเนี่ยก็ต้องนั่งซื้อตั๋วทีละครั้งทีละครั้งค่อนข้างเสียเวลาผมเลยซื้อ เจ อาร์ เป็นแบบ one day นะฮะก็อยู่ตกอยู่ประมาณแบบสามร้อยกว่าบาทเองนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้หลังจากเข้าที่พักเสร็จเนี่ยผมก็เดินมาทาน ปิ้งย่างนะครับมาถึงที่ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยก็ต้องหาเนื้อดีๆทานนะครับแล้วก็มาดูเมนูอาหารเนี่ยราคาไม่แพงเลยอย่างวันนี้เนี่ยเขามี set lunch นะครับ set lunch เนี่ยก็จะมีแบบเนื้อมีข้าวมีซุปมี สาหร่ายนะครับก็ชุดหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณแบบ สี่ห้าร้อย บาทนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ไม่แพงมากนะครับสำหรับแบบเออทานคนเดียวก็ร้านอิ่มนะครับแต่ว่าพอดีเรามากันสามคนเนี่ยแล้วก็ลืมมอง set lunch ไปนะก็เลยสั่งเป็น à la carte มานะครับ à la carte เนี่ยก็เป็นเนื้อแบบ เอ ไฟ เลยนะครับราคาก็ตกอยู่ประมาณแบบเออสามร้อยกว่าบาทนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณภาพเป็นยังไงบ้างครับเนื้อ เอ ไฟ เลยนะฮะทุกจานเนี่ยราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เยนนะครับ จานแรกมาแล้วนะครับเป็นลิ้นนะฮะจานนี้ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เยนนะครับครับเรามาเริ่มต้นจากลิ้นนะชิ้นหนาๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่านุ่มหรือเปล่านะแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาปิ้งย่างเขาใช้แก๊สนะครับ เหมือนสมัยก่อนไดโนมอนบ้านเราเลยเนี่ยใช้แก๊สปิ้งนะครับตอนแรกเข้าใจนึกว่าจะเป็นฐาน วันนี้นะเราสั่งเนื้อมาทั้งหมดห้าส่วนด้วยกันนะครับก็เป็นจานใหญ่ๆเลยนะครับโอ้โหดูลายเลยครับ นี่ฮะ เอ ไฟ มันต้องแบบนี้นะครับ เนื้อที่นี่นะครับ ทุกชิ้นส่วนเลยครับบอกได้เลยว่าอร่อยมาก แบบนุ่มสุดๆเลยฮะแบบเกินคำบรรยายจริงๆนะมาถึงญี่ปุ่นนี่ต้องต้องลองนะครับเพื่อนๆครับ นี่ทานกับข้าวสวยญี่ปุ่นร้อนๆนะครับฟินสุดๆมื้อนี้นะครับเราโดนเงินไป หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เยนนะก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะฮะก็ เป็นร้านเล็กๆนะครับแต่ว่าคุณภาพของเนื้อเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับก็ทานสามคนครับราคาโอเคฮะรับได้ครับไปครับเดี๋ยวเราไปออกเดินทางกันต่อว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้างนะครับ เห็นแล้วน่าทานไปหมดทุกอย่างฮะของญี่ปุ่น สีสันสดชื่นสดใสน่าทานมาก นะโชว์ขนมหน่อยซิมีอะไรบ้างเนี่ย ขนมญี่ปุ่น ไปเที่ยวที่ ศาลเจ้าเนสุนะฮะก็การเดินทางนะครับเราก็ใช้รถไฟใต้ดินนะครับสาย C นะฮะมาลงที่ station เนสุนะครับ แล้วก็เดินอีกประมาณสักแปดนาทีฮะก็จะถึงที่ศาลเจ้านะครับ เดินกันมาได้สักพักแล้วนะฮะตามตอกซอกซอยนะครับ ก็รู้สึกว่าบ้านเรือนที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของชาวญี่ปุ่นนะฮะแต่ที่สำคัญคือที่นี่หาถังขยะยากมาก เพื่อนคนไหนนะครับมาญี่ปุ่นแล้วก็ ซื้ออะไรทานฮะก็เหลือถุงพลาสติกไว้ด้วยนะฮะไม่มีถังขยะจริงๆครับเมื่อกี้กะว่าจะไป ทิ้งในห้องน้ำนะฮะน่าจะมีถังขยะ ปรากฏว่าก็ไม่มีเหมือนกันนะครับถังขยะเนี่ยก็จะมีเหมือนแบบเป็นถังที่จะพอทิ้งขวดเนาะตามบริเวณที่เป็นตู้กดน้ำเท่านั้นนะครับ ก่อนถึงศาลเจ้าเนสุนะครับก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าศาลเจ้าเนสุเนี่ย มีสิ่งที่ เราอยากมาดูกันนะครับก็คือ เสาโทริอินะครับก็ที่เป็นเสาสีแดงๆสไตล์ญี่ปุ่นนะครับก็ที่นี่เขาจะมีเป็น ซุ้มเสาโทริอินะฮะแบบหลายๆซุ้มให้เราลอดผ่านกันนะครับ แล้วก็ที่ศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ยก็เป็น ของศาสนาชินโตนะครับมี ประวัติศาสตร์ความเป็นมากว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ปีแล้วนะฮะแป๊บนึงเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ นี่ศาลเจ้าเนสุนะฮะบริเวณด้านหลังเรานี้นะฮะก็จะเป็นซุ้มประตูนะฮะโทริอินะคะเดี๋ยวเราจะผ่านซุ้มนี้เข้าไป ที่ เราดูข้อมูลมาฮะจะเป็นแบบเสาซุ้มสีแดงเรียงตึ๊ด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 เป็นตับเข้าไปเลยนะครับ โอ้โห อยากจะบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้เบื้องหน้าผมนี้ สวยงามมากนะครับ อ่าฮะถึงเวลาครับเพื่อนๆดูดูกัน นี่ นี่ครับสวยงามไหมครับ เป็นสวนแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับ เงียบสงบมากฮะที่ศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ เป็นฝรั่งเขาทำอะไรฮะ เขาเด็ดใบไม้นะครับ แล้วโยนลงบ่อใบนี้ อ๋อให้เต่ามีเต่าเต็มเลย เขาโยนใบไม้ให้เต่ากินนะครับ มาญี่ปุ่นนะครับเรามาหาปลาคาร์ฟกันเราจะเจอหรือเปล่า นู่นหรือเปล่าเนี่ยปลาคาร์ฟญี่ปุ่น โอ้ตัวสีส้มมีอยู่ตัวเดียวนะครับ ด้านหน้านี้คือศาลเจ้า เนสุนะครับ ก็เป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่ฮะมีอายุ ความเป็นมากว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นอของ ศาสนาชินโตนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะก่อนเข้าศาลเจ้าตรงนี้ก็จะมีเหมือนเป็นคล้ายๆกับเป็นบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่ ให้เราได้ พรมร่างกายนะฮะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ นี่วันนี้ก็มีคน มาเยอะอยู่เนาะ นะครับอันนี้ก็จะเป็น กล่องไว้บริจาคนะฮะโยนกันลงตรงนี้นะครับด้านในก็จะเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คือที่นี่เนี่ยจะเป็นเสาโทริอิที่ไม่ได้ต้นใหญ่มากนะก็จะเรียงรายกันเป็นแถวเข้าไปแบบนี้เลยนะครับบริเวณตรงนี้เนี่ยถ่ายรูปสวยมากนะครับแล้วเสาโทริอิเนี่ยถือว่าเป็นเสาสัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นนะครับคือจะเป็นเสาต้นสีแดงๆนะครับแล้วก็เขามีความเชื่อว่าหลังเสาต้นสีแดงเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของเทพเจ้านะครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะฮะเราเดินเข้าไปบริเวณด้านในเนี่ยก็จะมีศาลเจ้าแห่งความรักนะครับก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่ต้องการขอเรื่องความรักนะครับต้องการให้สมหวังเนี่ยก็มาขอกันที่ตรงนี้ได้นะ เดินผ่านซุ้มโทริอิเข้ามาบริเวณโซนตรงกลางนะฮะก็จะเจอศาลเจ้าเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับคือผมไม่ชัวร์นะครับเพื่อนๆครับว่าตรงนี้เนี่ยคือศาลเจ้าแห่งความรักที่คนหนุ่มสาวของญี่ปุ่นเนี่ยเขามาขอความรักกันที่นี่หรือเปล่านะครับแต่ จากที่ผมศึกษาดูรายละเอียดมาเขาบอกว่าเดินมาบริเวณช่วงตรงกลางนะฮะก็จะเจอศาลเจ้านะฮะก็คิดว่าน่าจะใช่เพราะว่าถัดไปจากตรงนี้นะฮะก็ก็จะลงไปด้านล่างแล้วจะไม่มีศาลนะครับก็จะเห็นศาลอยู่ตรงนี้บริเวณช่วงตรงกลางพอดีเลยนะครับ ที่พวกเรามาที่โตเกียวนะครับ พวกเราโชคดีมากๆนะครับ เรามาในช่วงฤดูร้อนนะครับ เพราะว่าช่วงฤดูร้อนเนี่ยที่ประเทศญี่ปุ่นนะประมาณช่วงเดือนสิงหานะครับเขาก็จะมีเทศกาลดอกไม้ไฟนะครับที่เอโดกาวะนะครับ ก็ปีนี้เนี่ยตรงกับวันที่สองสิงหานะครับ แล้วก็บินมาถึงพอดีเลยครับเราก็ จะมาดูดอกไม้ไฟที่แม่น้ำเอโดะกันนะครับแล้วก็ในการจุดดอกไม้ไฟที่นี่นะฮะปีนี้ก็ยิ่งใหญ่นะฮะเห็นเขาบอกว่าประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นัดนะครับ แล้วก็เขาจะ ทำสถิติยิงพลุที่สูงที่สุดในโลกนะลงกินเนสบุ๊กนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะในค่ำคืนนี้นะฮะแต่ตอนนี้เพื่อนๆเห็นไหมฮะคนนี่แบบเป็นล้านเลยนะฮะมุ่งหน้าสู่แม่น้ำเอโดะนะครับ ก็ไปครับเดี๋ยวเราไปหาจับจองที่นั่งกันก่อนนะครับ บริเวณสองข้างทางนะครับ ก็มีขายอาหารเครื่องดื่มนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็มีชาวญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ก็ ซื้อเข้าไปบริเวณด้านในนะครับ เพื่อที่จะเหมือนไปปิกนิกนะฮะริมแม่น้ำแล้วก็ดูพลุทานอาหารกันนะครับ ก็ ดูหลายเมนูฮะที่ค่อนข้างน่าทานมากนี่อะไรเดี๋ยวไปดูกัน แท่งสีเขียวๆอ๋อเป็นเหมือนแตงกวานะครับ นะลูกสาวกินอะไรครับ ชูรส
ชูโรสไม่ใช่ชูรส
อืมชูรสหึงไง น้ำตาลทั้งนั้นมาญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าทานอะไรตึนนึน
ทาร์ตไข่
ทัดไข่นะฮะแถมซื้อร้านคนจีนอีกต่างหากนะครับ <laughs> มาญี่ปุ่น แต่กินอาหารจีนนะครับ
ลองกินนะนี่ยังกรอบกรอบๆเลยนะ คนทำยังกรอบอ่ะ
เพื่อนๆครับพวกเราเนี่ยเดินกันมาเป็นเกือบชั่วโมงนะฮะกว่ามาถึงแม่น้ำเอโดะนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ประมาณจะทุ่มหนึ่งแล้วนะฮะหกโมงสี่สิบห้าแล้วครับตอนนี้ก็คนญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็รวมถึงคนต่างชาตินะฮะหลักล้านคนเลยฮะตั้งแต่ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งแม่น้ำฝั่งนู้นด้วยนะครับคือเต็มไปหมดเลยฮะก็เป็นการ จุดพลุนะฮะดอกไม้ไฟที่ผมว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะของเทศกาลดอกไม้ไฟเอนโดกาวะนะครับก็บรรยากาศนี้มันได้จริงๆนะฮะแล้วก็เขาเนี่ยจะมีการเล่นดนตรีด้วยนะครับแล้วก็วันนี้นะไม่รู้ว่าเรา จะดูกันถึงจบหรือเปล่านะเพราะว่ากลัวเดี๋ยวตอนกลับนี่ผมว่าน่าจะกลับลำบากแน่ๆเลยในวันนี้ ง่วงนอนแค่ไหนดูกันเอานะฮะ นั่งไป หลับไป โยกยังไม่ตื่นเลยนะครับ เสร็จจากการดูพลุที่แม่น้ำเอโดะนะครับ ก็เป็นพลุที่แบบยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะฮะจุดกันตั้งแต่แบบ เจ็ดโมงสิบห้านะจนถึงสองโมงครึ่งเลยนะครับ แบบยิ่งใหญ่จริงจุดไม่หยุดเลย ก็ในชีวิตนะฮะไม่เคยไปดูจุดพลุเนี่ยที่ ใหญ่โตขนาดนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะฮะในการเดินทางชั่วโมงกว่ามาดูพลุนะครับ แล้วก็ตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินทางไปไหนไอโกะ
ไปชิบูย่า
อ่าก็ไปหาของทานกันที่ชิบูย่านะครับ คืนนี้พวกเราจะมาหาของทานกันแถวที่ชิบูย่านะครับ โอ้โห สถานีนี้แบบแออัดมากๆ คนเยอะสุดๆเลยครับแล้วก็เวลาตอนนี้ก็สามทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราจะหาอะไรทานได้บ้างฮะแต่ว่าก็ยังมีร้านค้าเนี่ยเปิดเยอะอยู่นะครับ แล้วก็คนแบบเดินเยอะมากๆนะครับ แยกห้าแยกที่แบบปิดถนนทุกด้านนะครับ แล้วก็ให้คนแบบเดินกันชุลมุนวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ เนี่ยครับทุกคนนะฮะนักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้แหละครับ มาถึงญี่ปุ่นแล้วไม่ได้มาที่ห้าแยกชิบูย่านี่มาไม่ถึงญี่ปุ่นนะฮะ เราข้ามแยกมาได้แล้วครับคนเยอะมากนะฮะที่นี่เขาก็จะแบบปิดถนนเลยฮะแล้วก็ให้คนเดินทุกแยกมารวมกันหมดฮะรถหยุดวิ่งนะครับ ก็ร้านปิ้งย่างเนี่ย ที่ชิบูย่านี่ก็ค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ร้านราเมงด้วยแต่ว่าพอดีวันนี้อยากทานซูชินะฮะลูกสาวบอกอยากทานซูชิก็เราจะตามหาร้านซูชิกันก่อนนะครับ เจอแล้วครับร้านซูชิ คนเต็มร้านเลยครับ ก็เดินไปเดินมานะครับในย่านชิบูย่าเขาก็มาเจอร้านนี้ร้านนี้แบบเด็ดจริงๆนะฮะมีอาหารแบบเยอะแยะมากมายเลยเป็นพวกซูชิก็มีนะราเมงก็มีปิ้งย่างก็มี แล้วก็เป็นอาหารซีฟู้ดก็มีแบบค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ราคาอาหารไม่แพงเลยนะฮะเดี๋ยวผมถ่ายเมนูให้เพื่อนๆดูว่าน่าทานน่าสนใจหรือเปล่านะเพื่อนคนไหนเนี่ยที่มาแถวชิบูย่านะครับผมก็แนะนำร้านนี้นะครับ ก็ดูจากภาพนะฮะน่าทานนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าของจริงนะหน้าตาและก็รสชาติเป็นยังไงนะครับ ครับก็มี king crab ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีเป็นแบบเพื่อนคนไหนที่มาแบบเป็นเซตนะฮะเป็นแบบสองคนก็มีนะครับก็จะมีเซตเป็นอาหารทะเลนะครับ ราคาประมาณ หมื่น เยนนะครับร้านนี้ก็ค่อนข้างหลากหลายราเมงก็มีนะครับแล้วก็พวกซูชิก็มีนะครับราคานี่อยู่ประมาณแบบ สองถึงสามร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ผมสั่งอะไรบ้างนะฮะนี่ฮะเมนูแบบเยอะมากน่าทานมากๆเลยราคาไม่แพงด้วยพิซซ่าก็มีนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นพวกซาซิมินะครับ เนี่ยเห็นราคาไหมครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เยนเองนะครับปลาไหลย่างนะเนื้อไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่นะแปลว่าเขาไม่ได้ราดซอสมานะครับ แล้วก็อันนี้ครับ ซูชิคิงแคปนะครับ กุ้งหวานนี่ตัวแบบเต็มๆนะฮะตัวใหญ่ๆสี่ตัวเลยแต่ว่า แซลมอนดูจากลายแบบมันไม่ค่อย สวยสักเท่าไหร่นะนี่ร้านนี้ เมื่อกี้เราก็ทานอาหารมานะฮะไม่อิ่มนะครับก็ผ่านมาเจอร้านราเมงนะฮะก็เลยอยากจะ ลองทานราเมงดูแล้วก็ราเมงที่เนี่ยก็เป็นแบบเหมือนแบบก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานะฮะแบบง่ายๆก็สั่งแบบง่ายๆเลยก็จะมีตู้ให้เรากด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 นะฮะเลือกเลือกว่าอยากได้ราเมงแบบไหนไซส์อะไร ก็วันนี้เนี่ยผมเลือกเป็นชามไซส์เล็กนะครับแล้วก็จะ add เกี๊ยวซ่านะครับแล้วก็อันนี้ฮะ โค้กแก้วยักษ์เลยนะฮะดูฮะใหญ่กว่าหน้าผมอีกนะฮะทั้งหมดที่เราสั่งไปทั้งหมดเนี่ยสามรายการด้วยกันก็จะมีราเมงมีเกี๊ยวซ่าแล้วก็มีน้ำอัดลมนะฮะ สองพันสามร้อย เยนนะครับชามไซส์เล็กนะครับ นี่อันนี้ สวยงามมากนะฮะก็เป็นสลาย แล้วก็ราเมงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำซุปเป็นไงบ้าง เมื่อกี้ที่เราสั่งไปนะเขาจะให้เราเลือกอันนี้ด้วยบอกว่าให้เลือกก่อนว่าอยากได้เส้นแบบไหนนะครับ แข็งนุ่มอ่อนนะฮะแล้วก็รสชาตินะครับ นี่แต่วันนี้ผมก็เอาแบบ normal ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาลองชิมรสชาติดูก่อนนะครับ เริ่มต้นในน้ำซุปก่อนเลย อืม น้ำซุปหวานมาก รสชาติแบบกลมกล่อมมากนะฮะ เป็น น้ำซุป กระดูกหมูนะฮะ แล้วก็เส้นเนี่ยผมเลือกเป็นแบบเอ่อกลางๆนะครับ อืม อืมกำลังดีครับ มาแล้วครับเกี๊ยวซ่าครับ เกี๊ยวซ่าแล้วก็สั่งเป็นแบบหกชิ้นนะครับ เนี่ยหน้าตาแบบนี้หกชิ้น นี่เขามี เครื่องปรุงมาให้ด้วย เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงสักหน่อย เกี๊ยวซ่าที่นี่ เดี๋ยวแหวกไส้ข้างในให้เพื่อนดูดีกว่า เปลือกบางกรอบมาก ไส้ข้างในก็อร่อย นุ่มมากเลย ชอบอันนี้ มาญี่ปุ่น สาหร่ายแผ่นยักษ์